หนูตื่นสายทุกคน ทุกคน เพื่อน นัดแอดไซน์สิบเอ็ดโมงสี่สิบหนูตื่นสิบเอ็ดโมงสามสิบแปด ตอนนี้ เที่ยงห้าสิบสอง โอ๊ย ช่วยด้วยทำไมชีวิตมันรันทดแบบนี้ รองเท้าก็ไม่ได้เอามา เพิ่งขอเปลี่ยนกับเพื่อน ตอนนี้เพื่อนเดินกลับ หนูไปชดใช้กรรมก่อนนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่ ดูแอดไซน์เสร็จแล้วนะคะทุกคนบ่ายโมงยี่สิบสี่ มาทาครีมต่อกันแดดยังไม่ได้ทาเลย บ่ายโมงครึ่งแล้วทุกคน มานั่งหางานกันเถอะวาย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 หัวทิ่ม ไม่ใช่มานั่งหางาน มานั่งหาข้อมูลกันเถอะ ไป สองโมงสิบสี่แล้วทุกคน วันนี้รองเท้าก็ลืม ปากกาแดงก็ไม่มี ลิควิดก็ไม่มี ยืมเพื่อน กระดาษเอามาก็ เปียกน้ำ แบต iPad ชาร์จแต่ไม่ได้เปิดสวิตช์ ซื้อน้ำมา ก็ไม่เอาหลอดมา ขอหลอดเพื่อน อะไรอีกล่ะ หลายอย่างมากวันนี้ ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยหอบ อยากร้องไห้ตะโกนออกมาดังๆว่า หยุดเล่นตลกกับชีวิต ขอร้อง ตอนนี้ไม่ได้ประสบความสำเร็จเลย ประสบภัยล้วนๆ สามโมงสิบเก้าไปขึ้นวอร์ดแล้ว ไปกันต่อ หกโมงสามสิบเจ็ดแล้ว
เย้เมื่อไหร่จะเที่ยงคืน
พักแล้วค่ะทุกคน ไปหาขนมกินกันดีกว่า ไม่กินข้าว กินข้าวเลย ไม่เอาขนมแล้ว กินข้าว ได้กินข้าวแล้วทุกคน นี่ กินข้าวก่อนนะ เที่ยงคืนยี่สิบแล้ว ลงเวรแล้ว เย้ ในวันนี้ก็มาถึงทุกคน วันที่หนูตามหาแหนมตุ้มจิ๋วแบบปอกเปลือกเจอแล้ว ในเซเว่น เหมาหมด ไม่แบ่งใครทั้งนั้น หนูเหมาหมดแล้ว <laughs>